สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์หยุดข่อยเนาะ ข่อยก็นอนเบิดมื้อเลย พอตกแลงมาพ่อใหญ่วินัยเลิกงาน ลาวก็สิมาฮับข่อยไปเอาขนมทองม้วน ในปีนี้กำลังสิได้เริ่มขายขนมทองม้วน เพราะว่าโรงงานเขาก็เพิ่งจะผลิต แล้วเขาเจ้าก็แจ้งข่อยว่ารอบนี้มาแล้วก็สิทิ้งห่างไปอีกประมาณ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เพิ่นจั่งสิปล่อยขนมมาอีกรอบใหม่ หม่องนี้ก็สิเป็นจุดนัดรับขนมข่อยเนาะ เนื่องจากว่าทิ้งห่างมาโดนเนาะ พอขนมออกมาแล้วก็เบิดเลย ผู้ใดก็อยากกินขนมบักคัก ข่อยน่ะจองขนมลาวไปน่ะ 40 ถุงใหญ่หนึ่งนี่ ม่วงนี่ 40 ถุง บาดนี้เขาก็แจ้งข่อยมาอีกว่าได้ 20 ถุง พอหมอสิเอาขนมแล้วบอกว่าเหลือ 16 ถุง มามื้อนี้นัดรับกันแล้วบอกว่าเหลือ 10 ถุง พอมาเจอหน้ากันขนขึ้นรถบอกว่าเหลือเก้าถุงนะคะ ว่าซั่น แบบว่าขนมขายดีแฮงนะ แบ่งกันเนาะ ข่อยเลยว่าเก้าถุงก็เอาเก้าถุงนี่ล่ะ ขายส่ำมีนี่แหละเนาะ ผู้ใดทันก็ทันเด้อพี่น้อง อีก 2 อาทิตย์พุ้นน่ะ เขาเจ้าสิผลิตอีกรอบหนึ่ง พอพ่อใหญ่วินัยพาข่อยมาเอาขนมแล้ว บาดนี้ก็สิตรงดิ่งไปเฮ็ดธุระอีกอันหนึ่งก็คือ กินหมูกระทะกัน หมูกระทะในร้านนี่ข่อยบ่ได้กินมาหลายปีแฮงแล้วพี่น้อง บ่ได้มานั่งกินอยู่ร้านแบบนี้หาโดนแฮงจนข่อยจำบ่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ข่อยมานี่ตอนใด เพราะว่าปกติแล้วข่อยก็สิซื้อเป็นชุดแล้วก็ไปนั่งกินกับพ่อใหญ่วินัยอยู่บ้านหั้นนะ ก็น่าตั้งแต่ต้นโควิดพุ้นละข่อยว่า ก็บ่ได้มานั่งกินอยู่ร้านนี้อีกเลย นี่ก็มีโอกาสได้มาร้านนี้ก็สิเป็นร้านประจำของข่อยที่ข่อยเคยกินนั่นแหละ ส่วนมากข่อยก็สิมากินแต่ร้านนี้ ลานจอดรถเขาเจ้าก็สิกว้างขวางแหน่ ขี่มาเลย อยากจอดหม่องใดก็จอด ร้านหมูกระทะที่ข่อยมานี่มันอยู่ ม.หัวเฉียว วัดศรีวลีน้อยน่ะแหม ข่อยมักกินร้านนี้นะ เพราะว่าน้ำจิ้มมันแซ่บ เท่าที่ข่อยไปกินหมูกระทะร้านอื่นๆมา ข่อยก็มักร้านนี้แหละ น้ำจิ้มมันแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง ผู้ลางคนก็สิบ่มักเนาะ แซ่บไผแซ่บมัน แต่ว่าข่อยนี่ก็แซ่บอีหลี พอมาฮอดแล้วก็สิจัดเต็มเลย เพราะว่าหิวแฮงเนาะ ข่อยแฮงบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ เพราะข่อยแพงท้องมากินอันนี้อีก <laughs> อาหารก็สิมีคือจั่งร้านหมูกระทะทั่วไปนั่นล่ะพี่น้อง อาหารที่มีให้กินมันก็สิสมราคามันแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าราคาหัวอยู่นี่หา 259 บาทรวมน้ำ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์ อยากกินอิหยังก็ไปกดเอาเลย มันรวมอยู่ในค่าหัวแล้ว 259 บาท ก็สิมีค่าเตาเพิ่มเนาะ ผู้ใดอยากจี่นั่นจี่นี่ จี่หอย จี่กุ้ง จี่ปลา จี่อิหยังก็เอาเตาเพิ่มหั้นนะ อาหารทะเลที่ไปจี่ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ที่เจ้าบ่เห็นกุ้งนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอามาวางไว้นี่ กุ้งนะเพิ่นสิมีพนักงานนะหิ้วกะคุนะแจกตามโต๊ะ ผู้ใดสิเอาเตาซีฟู้ดเพิ่มนะเพิ่นก็สิไปแจก เจ้าบ่ต้องห่วงเด้อว่าสิได้กินกุ้งน้อย เพราะว่าถ้าเจ้าย่างเบิดปุ๊บเห็นพนักงานเจ้าก็เอิ้นเอาเลย ลาวก็สิเอามาให้ทันทีเป็นกะเข่งพุ้นนะ พ่อใหญ่วินัยก็กินเบียร์อีกแล้ว อยู่ไสก็กินเบียร์ มาร้านหมูกระทะก็ยังกินเบียร์อยู่ ลาวก็ฮู้อยู่เด้ว่าเบียร์อยู่ร้านหมูกระทะมันแพงส่ำใด ลาวก็ยังสั่งมากินอยู่ตั้งสี่ขวดพุ้นนะ พนักงานเขาเจ้าก็สิบริการดีแหน่จักหน่อยเนาะ ก็สิบริการสมราคาเบียร์แหน่ละหวา บรรยากาศในร้านหมูกระทะก็สิประมาณนี้เนาะ คนก็สิบ่หลายปานใด แต่ก็หลายแหน่ เดิกๆมานี่คนก็หลาย ตอนนี้มันยังเว็นๆอยู่ มันก็บ่ค่อยหลาย เพราะว่าข่อยพากันมาเร็วแหน่ ประมาณ 6 โมงครึ่งข่อยก็มาแล้วนี่ ถ้ามาค่ำกว่านี้ก็สิหลายแฮงคน ข่อยนี่ก็กินบ่ฮุบซบฮุบปากอีหลีเด้ ข่อยละแซ่บหอยเชลล์นั่นแหม โตเฮ็ดคุลุ้นอ้วนบักคักเลยหอยก็ได้ เอามาย่างใส่ฝาแล้วก็ใส่เนยลงไปหน่อยหนึ่งนี่ โอ้ย หอมบักคัก กินอิหยังก็แซ่บเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มมันแซ่บเนาะ พี่น้อง พนักงานเพิ่นก็สิเอากุ้งมาเสิร์ฟแบบนี้ เพิ่นเอามาเสิร์ฟแล้ว ถ้ากินอีกกุ้งเฮาเบิดแล้ว เฮาก็เอิ้นเพิ่น เพิ่นก็สิเอามาเสิร์ฟเฮาตลอดเวลาเลย เสิร์ฟตลอดเวลาที่เฮาต้องการกุ้งหั้นนะ เอิ้นเพิ่นได้เลย เพราะเพิ่นถือกะคุหิ้วไปหิ้วมาแถวๆนั้นล่ะ พากันมากินตั้งแต่บ่ทันมืด กินไปกินมาก็ค่ำมืดตื่นตาละ อันนี้นี่ข่อยกินยำปูม้า ยำปูม้ากับปูม้าก็ส ดๆเนาะ แซ่บๆ หรือว่าข้อยหิวบ่ กินหยังก็แซ่บเนาะ กุ้งนี่ก็ย่างตลอด บ่มีวันได้พักเลย ย่างจนคุ้ม กินจนคุ้ม จั่งว่ากินไปจนว่าไฟมอดน่ะแหม ไฟในเตาย่างนั่นมอด แต่ว่าไฟในหม้อกระทะนี่ยังพดดกๆอยู่ มอดก็มอดอยู่หั้นแหละ แต่ก็บ่พากันเติมเด้ เพราะว่าคันเติมก็เป็น 79 พู้นเนาะ ต้องเพิ่มเงินอีก 79 เด้ เติมถ่าน ซื้อเตาย่างเพิ่มนี่ 79 บาท บรรยากาศการกินก็สิประมาณนี้เนาะ กินไปเรื่อยๆเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง ข้อยมักกินหัวกุ้งแฮง นี่ล่ะพี่น้อง ชื่อร้านหมูกระทะที่ข้อยมากินอยู่ตอนนี้ ชื่อร้านว่าภูพิมพ์หมูกระทะซีฟู้ด มันสิตั้งอยู่หม่องซอยวัดศรีวลีน้อย เลย ม.หัวเฉียวมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้าย ร้านหมูกระทะเพิ่นก็สิมีดนตรีสดให้นำเด้ หัวค่ำแนวนี้เพิ่นก็สิร้องเพลงช้า พอให้เฮากินข้าวแซ่บหั้นนา พ่อใหญ่วินัยมากินแล้วก็ยังสิมาเป็นเทศบาลเก็บซากฟอสซิลอยู่ ของเรื่องก็คือขยะมันเต็มแล้วไง <laughs> พากันกินหลายโพดหั้นนา ซากฟอสซิลบักอย่างหลายเลย พ่อใหญ่วินัยลาวก็ยังกินต่อได้อยู่ ส่วนข้อยนั้นอิ่มแล้ว ข้อยก็สิไปเอาของหวานมากินละบาดนี้ ผลไม้ลาวก็สิมีให้เลือกหลายอย่างเนาะ แต่ว่าข้อยสิเอาบักแตงโมกับไอติม ของว่างก็สิมีไอติมแล้วก็ของหวาน ข้อยก็สิเลือกเอาเครื่องของหวานน่ะไปใส่ไอติม พอกินบักแตงโมแล้วแล้ว ข้อยก็สิกินไอติมต่อได้บาดนี้ ไอติมเพิ่นก็สิมีให้เลือกหลายรสแฮง แต่ว่าตักยากคัก แข็งโพดโพเนาะ เพื่อสิตักได้นี่จนว่ากล้ามขึ้น <laughs> ขนาดข้อยกินอิ่มแล้วเด้นี่ ตอนข้อยพากย์คลิปนี่ข้อยก็ยังอยากกินอีกอยู่ พอเวลาผ่านไปดึกๆมาแล้ว บาดนี้จากเพิ่นร้องเพลงช้าก็สิเป็นร้องเพลงเร็วเด้บาดนี้ ฮอดเต้นหน้าฮ้านเนาะ นักร้องเพิ่นก็เสียงดีๆเด้พี่น้อง เสียงดีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็เพลงที่เพิ่นร้องน่ะ โอ้ย เป็นตาเต้นบักคัก ข้อยว่าข้อยสิลุกเต้นอยู่ ข้อยก็อายคนเนาะ ข้อยน่ะกินของหวานกับผลไม้แล้ว ข้อยบ่มีท้องสิใส่แล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่วินัยลาวบอกว่าลาวบ่ทันได้ครึ่งท้องอยู่ เบิ่งติ จนว่าฮอดยามนี้แล้ว เพิ่นก็ยังเสิร์ฟกุ้งอยู่เด้อพี่น้อง คันต้องการหั้นนะ แต่เอามาก็กินของเพิ่นเบิดนั่นเนาะ แต่ก็กินเบิดอยู่เด้อละว่าบ่เหลือดอก เพิ่นบ่ได้วางกุ้งไว้หม่องให้หยิบ แต่ว่าก็บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องว่าสิบ่ได้กินกุ้ง เบิดยามใดก็เอิ้นเอายามนั้นเนาะ เพิ่นก็บริการดีทุกระดับประทับใจ พอกินอิ่มกินหยังแล้ว ข้อยก็สิไปเข้าห้องน้ำได้บัดนี้ กินน้ำเบิดหลายแก้วหลายเนาะ เริ่มปวดเยี่ยวแล้วก็สิไปเข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำกลับมาแล้ว พ่อใหญ่วินัยก็ยังถือของกินกลับมาอีกอยู่ ไปเยี่ยวแล้วพักพุงพักท้องแล้วกินต่ออีกแล้ววะ ลาวกินหลายปานนี้ ลาวก็ยังบ่อ้วนอยู่ ข้อยก็งึดลาวอยู่เด้พี่น้อง ว่าลาวคือบ่อ้วนซั้นเด ลาวกินไปไว้ไส พ่อใหญ่วินัยลาวนั่งกินบ่ทันอิ่ม แต่ว่าข้อยอิ่มแล้ว ข้อยก็สิมาเล่นกับแมวละบาดนี้ จักเป็นแมวไผดุ ข้อยก็เอาอันสเต็กแหน่ กุ้งแหน่แล้วให้มันกิน ทีแรกข้อยก็คิดว่ามันมีตัวเดียว พอหันไปอีกเทื่อหนึ่งมีฮอดสามโตพู้นเนาะ <laughs> ก็สีดำแนวนี้เบิดสามโตเด้พี่น้อง สายตามันแนมเฮา เฮาโคตรสงสารเลย เพราะมันหิว ที่ข้อยนั่งเป่าอยู่นี่นี่ ข้อยบ่ได้กินเด้นี่พี่น้อง ข้อยเป่าให้แมว กุ้งข้อยย่างออกมาจากเตาใหม่ๆเนาะ แล้วมันฮ้อน ก็เลยเป่าให้มัน ข้อยละคิดฮอดหมาข้อยอยู่บ้าน คนฮักหมาฮักแมวเนาะพี่น้อง ความรู้สึกนี่ทุกคนสิเข้าใจข้อย ถ้าผู้ใดฮักหมาฮักแมวคือข้อยหั้นนะ <laughs> มันสิเกิดความสงสารอัตโนมัติ ข้อยกินก็บ่ลุกจักเทื่อเนาะ เบิ่งโต๊ะข้างๆเขากินอิ่มแล้ว เบิ่งซากฟอสซิลเขาเจ้า <laughs> เต็มโต๊ะอะยะ บ่ต่างกันกับโต๊ะข้อยเลย โต๊ะข้อยซากฟอสซิลก็บ่ต่างกันกับโต๊ะเขาเจ้าหั้นนะ จัดหนักจัดเต็มเนาะ กินอิ่มแล้วเช็คบิลค่าเสียหายก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง หารเจ็ดคน